สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเข้าโคกเข้าป่าตากฝนเด้อค่ะเด้ออีกแล้วไม่หวั่นแม้วันมามาก โอ้ยบ่ได้เข้าเมื่อวานบ่งนี้เห็ดปวกตาบสิเหลือได้บ่งใดนี่ โอ้ย อีพอ คอยเอา เสือมันอยู่น้ำหาด เสียดาย ฝนตกเบิดคืนหอดแจ้งเบิดมื้อเบิดเว็น ฝนตก100%เดี๋ยวบ่ทันให้อ้ายขี้ฝุ่นสวดเพิ่นถือกล้องดอกเพราะว่า ยากนำเปียก สาวเจ้ยมี แพรเสร็จ โอ้ น่ะเบิ่งติล่ะเบิ่งอู้ยเป็นตาเสียดายดีเห็ดปวกตาบเนี่ย คันดอกนี่สองดอกนะเมื่อวานนะอีพอจัง เบิ่งเบิ่งติล่ะขา ขาบ่ได้เอา แต่ดอก แต่ว่าขาเอ้าคือเป็นใยดีแท้คือเป็นเส้นเดียวแท้ จังว่าเห็ดปวก ด้วยความที่เสียดาย ว่าซั่นว่าซี้เถาะ ไปล้างก็ได้ต้มซด ใหญ่ความแซ่บมันอยู่ได้ล่ะ เปิดออกหลายๆอีกเด้อ บ่าววิทย์พ้อล่ะพ้อเฮ็ดหยัง
ยุง สวัสดีครับ
นะพ้อเฮ็ดหยังพ้อเฮ็ดยุงนะ โอ้เห็ดไข่ขาว บ่มี
โอ้ยบ่ต้อง
จั่งค่อยมาตัดทีหลัง
แม่น
เห็ดไข่ขาวนี่เห็ดไข่ขาวดอกตูมอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องการถ่ายและการเก็บอาจสิยากลำบากแหน่อาจสิบ่ คือจั่งตอนฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะแต่ มันก็ด้วยใจรักเนาะ เราก็มาหา มาพอให้พี่น้องหายคิดถึงคิดฮอดแล้วก็เจ้าของรวมถึงโต เจ้าของช่องนำคิด ฮอดโคกฮอดป่าคิดฮอดเห็ดว่า คิดว่าเห็ดมันสิออกนั่นนะเห็ดปวก อุปสรรคมื้อนี้ในการหาเห็ดบ่แม่นแต่ฝนตก น้ำเปียก อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือ กินข้าวกับสะตอแล้วมาหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้องโอ้ทรมานคัก อากาศก็มืดมืด บรรยากาศก็มืดมืด
ดอกตูมครับ
เปิดแฟลช โอ้ย
เห็ดไข่ขาว
ฝนมันแสะมันหึมอยู่ตลอดพี่น้องเบิ่ง เห็ด เลยบ่ออกบ่ค่อยออกย่างโจนว่า โอ้ น้ำก็ท่วมบูดบัดนี้ อิหยังดุดขา โอ้ ไผเบิ่งติล่ะ ลุยฝนลุยน้ำกันไป สู้กันไปพี่น้อง <laughs> ทีมงานกะตาแกว่งกะตาแกง <laughs> ตูมเห็ดไข่ขาว ฝนก็บ่มีทีท่าว่าสิเซาเลย เออคักเลย หมด ไห
ตูมเห็ดไข่ขาวครับ
ยากเนาะ
อ๋อ
ลำบาก ฝน มันหน่อย โอ้ย ยายขนหญ้าบางหนึ่งบ่เราเห็ดหล่นบ่ได้นำไปส่ง
บ่มันเกิดนำถนนลาดยาง
ลาดยางหยังคอนกรีตทาง อิหยังเกาะบ่แม่นคอนกรีต ทางลูกรัง
ยายว่าหั่นแหละ เราไปไกลเราบ่ได้
บ่ไป
ตามเราบ่ทันดอกคือจะบ่ได้คืนเราดอก
บ่ เอาเฮ็ดเพาะบัดนี้ เฮ็ด เออ เป่าน้ำติล่ะคือเป็นโคโศกนะแม่
นี่เด้
ไห หือนี่เด้
คักแล้วเนาะเปลี่ยนบทบาทมันก็เว้าบ่ออกแล้วเนาะ
โอ้ เป็นตากล้องเว้าแหลมแหลมแหลม เก็บน้ำกับเว้าน้ำคือจังเจ้าเป็นโคโศกเสียงเจ้าไพเราะเพราะพริ้งแต่เสียงข่อยแฮงแต่ห่าวห่าวห้วนห้วน
นี่เด้ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด
<laughs> ตากฝน จิ้มเห็ดเพาะ
โอ้ เปื่อย อุ๊ย
โอ้ย
เปื่อย น้ำท่วมครับ
น้ำมือน้ำมือ
บ่คือ เบิดสิทธิ์เลย ดอกน้อยๆก็เปื่อยเบิด นี่จั่งซี้เปื่อย โอ้อันนี้ก็เปื่อยเห็นบ่
โอ้ บ่คือเลย ผู้เฒ่า เลือกบ่ได้ติบ่ได้ค่ะพี่น้อง อุ้ย โอ้ขางามใหม่อีก ให้ขาโอ้ขาแข็ง ขางามอยู่ เอาเบิดแหละ อยู่บันไดล่ะ
อี
เนี่ย ห่วย เอ้า เห็ดไข่ขาว
เห็ดอยู่หม้องหนึ่งจั่งใดจั่งไปถ่ายหม้องหนึ่ง
จักแล้ว <laughs> บ่เห็นหุ่งเนาะ จี้หน่อยๆ โอ้ ใหญ่บ่ล่ะ ให้บ่เห็นหุ่ง โอ้ยโฟกัสบ่เห็นเห็ด เห็ดไข่ขาว ดอกงามๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิบายเองดอก
โอ้ยสิบาย บายนำแหน่นั่นได้บายแล้ว พี่
นอนทาเลยดอกบาน พอได้ป่นได้แจ่ว
เด็ดเอาเลยพี่น้องนะ
กระตาก็เป็นตาเลือดต้นค่ะ ดีนะที่เก็บได้เห็ดยายนั่นนำ
มองซั่นแม่นเรียบร้อยบ่ได้เห็ด
โอ้
สองดอก
แม่น เอา เพื่อตัวทะลุจักหน่อยก็ล้างน้ำ เก็บมาเลยเห็นอยู่ น้ำก็ท่วม ให้ กล้องก็กดบ่ได้ เข้าใกล้ก็บ่ได้ ต้องเอาโต้บัง นี่ หน่อยแหน่ๆ เอามาพอได้ปนพูนน้ำดอกหนึ่งเฮา เห็ดอยู่น้ำน้ำ เอาเลย บ่ลงดอกย่านมื่น เห็ดเข้าไข่เกือบน้ำท่วม
โอ้
พอดีได้ล้างน้ำเลย โอ้ย น้ำก็หลาก เอื้อนะ
ล้างมันค่านี่แหละ นี่
<laughs> ไปเหือกะซาวๆน้ำก็แกงเลย อยู่ลีๆเกือบทะมื่น ใกล้ๆน้ำซ้ำ บ่ได้เข้าใกล้ดอกเด้อค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ทุลักทุเลแฮงกว่าทุกมื้อเพราะว่า ฝนนี่ บ่เซาอุ๊ยนั่นๆๆมื่น
อุ้ย เลิกเด้นี่
เลิกว่า น่ะ
เกือบท่วมหัวพุ่นนี่
น้ำท่วมป่าอันนี้เป็นคลอง เคยลงอยู่ จี้เห็ดไข่ก็หลาย
เห็ดไข่ขาวครับหม้องนี้
แม่น
อุ๊ย
เกิดนำทาง หลายอยู่ โอ้ ดอกน้อยๆเก็บเอาหลายอยู่บ่ได้ถ่าย
ดอกน้อยกว่านี้ก็หลายพี่น้อง
ซ้ำอันนี้ ซ้ำใบอิหยังเกาะ ซ้ำตะเลาะตะแลซ้ำเห็ดเพาะเลย
แม่นหลายโพด
มาเฮ้ย
เอาดอกง่ายก่อนจ้ะ
เออเอาดอกใหญ่ก่อน อย่าตั้มกกไม้แห้งเด้อ น้ำสิย้อยใส่ ปาดมือเจ้าของเลยพูนดอกนึง ให้โอ้นี่นำนะ
บ่อันนี้ตัดขาบางหันดิ
ขา
ยั่งบางหันมันสิมื้นก็เลยยั่งไว้
นี่ อ่ะ อีกดอกนึงกำลังเป็นจี้หลายอยู่
อู้ยหลายโพดพี่น้อง มันหังเอาบ่ได้
คันแดดออกนี่สุดยอดเลยได้นี่มือเดียว มือเดียวใหญ่คันแดดบ่ออกนี่3มื้อมาดอกนี่3มื้อบ่ทันใหญ่อยู่
มันคือเก่าอยู่
ออกสีขาวแน่ ภาพออกสีขาวแน่ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เศษหน้ากล้องแล้วมันบ่ค่อยอันนี้ปานใด ผ้าก็
ทุลักทุเลจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้
ผ้ามันก็เปียกนำ ขายาวๆเลยเนาะเห็ดไข่ขาว พุ่นค่ะพี่น้องเห็ดไข่ขาวอยู่ฝั่งพุ่นฮะ นะเออแป๊บนึงเดี๋ยวสิข้ามไปเอาเด้อค่ะพี่น้องนี่ น้ำก็ท่วมคลอง เดี๋ยวสิไปหาบ่งตื้นๆข้ามไปเอา ดอกตุ้มๆงามๆเลย เดี๋ยวเก็บบนนี้ก่อน กิน อ่ะบาวีบาสามดอก ด่วนด่วนด่วน หนึ่ง
มื้อนี้เน้นเห็ดไข่ขาวนะพี่น้องมีแต่เห็ดไข่ขาวครับมื้อนี้เพราะว่าเห็ดไข่ขาวนี่มักฝน
สอง งามเนาะ
สี่ครับสาม สี่ตัวเหรอ
นะ
สี่
เออ หาเห็ดไปนำกะเสียวสิตกคลองนำ
มื่นพี่น้องมื้อนี้ทุลักทุเลครับ
ที่ ข้างๆคลองเลย <laughs> น้ำก็ไหลแห้งๆสิข้ามไปเอาได้บ่ล่ะ ทางพุ่นอาจสิหลาย หาดอกเปิดออกเบิ่ง กำลังเป็นจี กำลังจูมงามๆ อุ้ยป้า
บ่แม่น
มันเต้นขึ้นมาใต้บ่
บ่นั่นเพิ่นใส่อันนั้นอยู่หั่น
ที่
ตักอันนั้นอยู่หม้องหั่น
ป้าอีหยังนี่
อีกตัวนึงปลาสลิด
น่ะ มาดอกนึงเห็นล่ะ นั่นนั่นนั่นระวัง เนี่ย
เน้นเห็ดไข่ขาวเลยพี่น้องมื้อนี้สุดยอดครับ ถือว่าหมานครับหมานอีหลีมื้อนี้
<laughs> หมายังกะตาบ่ตรง
พุ่นดอกหนึง
ปะ
อยู่ข้างหลังผมพุ่น
นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เอา เก็บเก็บ ย้อยแล้วย้อยแล้วย้อยหนักแล้ว
อุ้ย
ขาไปทางไหน
ขามันงอ นี่ครับ
โอ้เสียงน้ำก็ไหลแห้งค่ะ ใส่เห็ด คนละดอกโอ้ไกลๆหน้าผา
เห็นบ่
บ่เห็น
เห็นเห็ดยัง
บ่เห็นมื่นได้นี่ นี่
พุ่น
ไห้ เจ้าจังไดคนละดอกกับดอกนั่นได้พี่น้อง
คนละดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องอยู่ฟัง
เห็นยัง
โอ้ผุดเด้
มึงออกมาออกมาจะไปใกล้หลาย เลิกบักคักนี่นี่
บาง คลิปบางหนึงช็อตเมื่อกี้นะที่ข้ามน้ำนะน้ำเขาไหม้ต้องมาเป่ามาอันนี้ออก เอา ต้องเช็คเบิ่งเรื่อยดึงดึงดีๆ โอ้ <laughs> เป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะพี่น้องหากินหาอยากมื้อนี้สุดยอดอีหลีทุลักทุเล เพิ่งฝนนำ อ้าวหยังอะ โอ้ย เฮ็ดตกน้ำกระแทกหน้าผาตกน้ำ <laughs> ไปบ่เป็นหยัง ดอกตูมทาเฮาอยู่ทางพุ่น จี้มัน ห่างๆแน่นี่แหละมันหย่อยเอาโหดนะอีกดอกหนึง
สองดอกคือกัน
เอออีกดอกหนึงอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวล้างกระตากัน เอาไงก่อน โอ้
โอ้ยยังอยู่ไกลน้ำอยู่เดี๋ยวก็ล้าง นี่ ดอกที่เห็นข้ามคลองมา เอา โอ้ ระทึกมากสำหรับคลิปนี้ <laughs> เก็บเห็ด
เฮามาช้าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ ตกน้ำเลยดิ
แม่นขามันกิ่วแห้งล่ะ
ขามันกิ่วแล้วดินมันเซาะออกเบิดล่ะ
กลับแล้วบัดนี้ กลับข้ามกลับแม่ล่ะ เมื่อกี้ข้ามมาน้ำเข้าไมก็เลยลบทิ้ง สู้ กะบ่เลิกปานใดดอกน้ำ แล้วก็ว่าแห้งกะบ่แห้งคือ นำภูเขา พอข้ามไปข้ามมาได้อยู่ หม่องใดน้ำตกมันก็สิหลุมๆแหน่ ต้องค่อยย่างไป เออ เดี๋ยวตามไป เห็ดไข่ขาว คิดว่าเป็นดอก ปิดท้ายแล้วแหละ ดอกส่งท้ายล่ะ
เออ
หญ้าบานไป งาม หมานอยู่
เอา หมานครับ มีแต่เห็ดไข่ขาวเลยพี่น้อง
กันป่นนี่ บ่ว่าแต่ถ้วยเด้อ ได้เป็นหม้อ
100 คุ้มครับนี่ กะต่านี่
ผู้แน่เดี๋ยวสิว่าข่อยให้ 300 ข่อยให้ 300 ตอนปล่อยคลิปไปกะ
มันบ่ แม่นอยู่ บ่ได้ขายดอกครับ มัน
อันนี้เอาไว้กินค่ะพี่น้อง ครับ กินเจ้าของ กลับแล้ว เปียกสะบูดสะบูด เสื้อกันฝนกะขาด มุ่นมีที่แหลกเบิด แล้วเจอก็บ่ได้ใส่เลย <laughs> ถอดทิ้งเลย กลับแล้วค่ะพี่น้อง ไปเฮือนแล้ว เมื่อยล่ะ ย่างจนปวดขาล่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้เห็นหนังหน้าของสาวเจ้ยเนาะค่ะเนาะ <laughs> กลับแล้วค่ะพี่น้อง นี่ชุดกันฝนก็ถอดทิ้งเพราะว่ามันขาด มันผุเบิดแล้ว เสื้อผ้า กระเป๋าถอดทิ้งเบิดเลย ถอดออก ห่อใส่ถุงยางเบิดเลย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปเฮือนแล้ว ไปพ้อกันอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ สรุปยอดเห็ดอยู่พะเฮือน ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว นี่มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ล้างเห็ดแล้ว ได้บักยองหลายๆ เห็ดไข่ มีแต่เห็ดไข่ขาวเลย เอาไว้ตำป่น หิวข้าว หิวข้าว เฮ็ดกินแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิอ้างสักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อ้างแนวกินแนวอยากอีก ให้พี่น้องอยากเบิ่งเห็ดไข่ ได้บักอย่างหลายๆ
สวัสดีครับ
มา บัดทีนี้สิกินข้าว
มา มา มาพี่น้องมา
มาฮอดเฮือนแล้ว นี่ ส้มตำอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็ต้มจืดหน่อไม้ หัวอีกุ้งเต้ปีไก่ปีก่อน กับผัดกะเพรา อ่ะ ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว ขอตัวกินข้าวก่อน มา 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 กินนำกัน ตาโดยเราห่วย ตาโดยเราบ่มา จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อ้างอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่ต้องสั่งเด้อค่ะเด้อ หายาก ยากยาก อันนี้ยายส่งลาวไปขุดอยู่กาบเชิงพุ้น
ยายเจ้าของ
ยายเจ้าของลาวมาขายให้ก็อุดหนุนยาย ลาวได้ส่ำนี้เอง นี่ สาวเจ้ยก็อยากแฮงพอดีเลย มันห้อยมันเทียนเลยค่ะเด้อ นี่ แซ่บๆ หอม เฮ็ดหวานคือสิแซ่บเนาะ ต้มแล้วใหม่ๆ เลย
เขามีบอกข่าวอยู่ไปเฮ็ดเลย
บวชนะ
บวชเนาะ
บวชเหนียวๆ นะ
เอ้ย มันเทียน พี่น้องเห็นก็สิอยาก น้ำตาย้อยนำตินี่ คุณป้าคุณยาย คุณพี่ทั้งหลายนี่ ผู้ใดที่เคยกินก็สิคิดฮอดจังซี่นะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเฮือน โอ้ย อยากเด้ อยากเด้ มาอ้างให้แต่อยากเนาะ สาวเจ้ย สิว่าอีกแล้ว
อุ้ย
เขาเมียนเขาเมียน
มาเด้อพี่น้องมากิน
ต้องไปผู้ใหม่
เฮือนผู้เฒ่าหอม
ยายรู้ ยายกิน